เอามันติดเนาะสวัสดีค่ะ
ลูกรักส่วนตัวจ้ะ
ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงหน้าบ้านลุงช่างแล้วนะ โอ้เพิ่งมาเห็นนิกกี้นั่นเนี่ย นิกกี้
นิกกินอะไรนิกกินอะไร
นิกกี้จำได้ไหมนิกกี้
กินอะไรกินอะไรหืมหืมหืม
โอ้นิกกี้ยังไม่แก่เลยเนาะ นิกกี้ยังหนุ่มเหมือนเดิม
มันยังมาวนกันเลยดูดินี่นี่อันนี้เรามาวนกันมา
นิกกี้
พี่ไม่ทำอะไร นู่นของฝากของฝากนิกนิกนิกของฝากพี่
นิกกี้ นิกกี้
มงคลมงคล
จำได้ไหม
มงคลมามา
จำได้ไหมนิกกี้จำได้ไหมเอ่ย
มามาดูนี่มามามานิกนิกของฝาก
โอ้นิกกี้เนี่ยมันยังหนุ่มอยู่เนาะมันไม่ได้อันนั้นเลยเนาะนี่
มาแล้ว ไปหาซื้อไปไหนมา
มันก็ออกลงเลย
ถามสิ
นิกกี้
ก็ได้
ฮะ เดี๋ยว
ยังเขียน
<laughs>
ตรงนี้ตรงนี้แล้วรถ
ขนของลง
นิก
นิก
นิกอย่าทำน้องนะนิก มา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 
มามากินไก่มาแล้ว
มากินไก่นิกนิกมากินไก่แล้วแล้วนิกนิก
อ้าว
นิกกี้มากินไก่นู่นๆมากินไก่แล้ว
เออหรอ
ด้านหลังเลยด้านหลังเนาะด้านหลังนี่เนาะ นิกนู่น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 ของฝากพวกนู่นของฝากนิกนะ
นะคะเนาะจะ ทำบุญ บริษัท
บอ รอ รอก่อน โอ้โหจังเลยเนี่ยยิ้มเลยยิ้มเลย ยิ้มเลยโอ้ยหล่อแล้ว
ยิ้ม ยิ้ม
ยิ้มเลยโอ้ยหล่อ
ยิ้ม
อืม
นี่จะได้กินของอร่อย
ปิดใช่ไหม
พอละ
หยุดจ่อย
เป็น
ไปฉีดยาไปขึ้นรถไป
อืม
โอ้ยมันใหญ่แล้วอ่ะ
อันนี้นะเพลืออันนี้นะฮะ
หนักมากมะเขือหนัก13 กิโลขอมือหน่อยจ้า
ของ
ตัวอยู่ยังไม่แห้งเลยจ้า ขอมือหน่อยจ้า
ผม
อันนี้นะมะเขือบ่ นะมะเขือคืองามแท้
มงคลอย่าเข้าไปมันสกปรก
มะเขือคืองามแท้
มงคล มงคล
ขอมือหน่อยจ้า ขอมือหน่อยจ้า
ชาไก่
มงคลมันประเด็นนะ
มันกินนมน้องด้วยนะวันเนี้ย
เอากินนมน้อง
ใช่หมดไปตั้งหลายเม็ด กิน
บักเท้า หมดไปตั้งหลายเม็ด
ปกติไม่กินเลยนะ
อ๋อปกติไม่กินเปิดนะ
โอ้ยมันน่ะนุ่มแท้เนาะ
ใช่ แล้ววันนี้ก็วิ่งด้วยนะ วิ่งแล้วก็กระโดดสองขาได้ด้วยวันนี้
อ๋อเท้า
มีกายกรรมเยอะเลยนะวันนี้
ใคร
ก็วิ่ง
จะนิก
เท้าอารมณ์ดี
แล้วก็วิ่งหยอกน้องด้วยวันนี้
โอ้
น้องเป็นยังแห่
เริ่มเล่นน้องแล้วใช่ไหมนิก
วิ่งหยอกน้องแล้วนิกกี้เอ๋ย
ได้นิดหน่อย
เนาะขอมือหน่อยค่ะขอมือหน่อยค่ะ
บอกได้นิด
ขอมือหน่อยค่ะ
อ่อนดีเลยเนาะ
ข้างนี้ค่ะข้างนี้ค่ะ
อ่อนดีเลยเนาะ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จจ้าก็เลยดูสวยนิดนึง
จ้า เออ
ปกติ
เพิ่งอาบน้ำ
มันอ่อนแล้วมัน
มอมแมม
เสร็จบ่
บอกกินอะไรนี่นะ
ปกติจะมอมแมมมากเลย
โอ้มอมแม่
มันรักเฉพาะหดมันนุ่มแท้
นี่อาบน้ำเสร็จ อร่อยไหมนิกนี่ครับ
ไม่สน
โอ้ยเบารอเอ้ย
โอ้สมกับที่แวะซื้อให้อยู่
อร่อยไหมนิก
ป้าพวกนี้มันอ่อนแท้นี่คือหน่อยแท้
เยอะ
เต็ม
หอมจังเลย
เต็มเต็มไม่กินเนาะเต็มไม่กินด้วยเนาะ
อ้อนเหมือนลูกน้อยจังเลย นิกกี้บอกอ้อนเหมือนลูกน้อยจังเลย
กินไปเลยนี่กินละคาคอ เพราะว่า
เออ
ตอนนี้กินข้าวห้ามเข้าใกล้
โอ้มันเยอะอยู่แต่มันมีกามันยันมี
เออ
มองแน่บอกมงคลเอฟปลออยู่
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้า
มงค
อันนี้นายานอัน
ล
สองมือสองมือ
นี้นะ อันนี้บ่ค่อยสะดวก
สองมือ
มงคล
สองมือจ้า
มงคลทำอะไร มาอีกเหรอ
ของไปเก็บก่อน
มงคลน่ะไปนอน แต่ละตุนมันแท้ไม่อยากเธอนี่ก็บ้านนึงเติมกิน
ตัวผู้ ไม่ชอบหลายครั้งละไม่ได้ตักสักที
เขา ปกตินะ กินแต่อาหารเม็ดสองตัวนั้นนะ
อืม
แต่เจ้านิกไม่ค่อยกินอาหารเม็ดเขาจะกินแต่ไก่กิน ต้มข้าว
มันเคยกิน มันเคยกินไก่เลยเนาะ
ต้มข้าว ต้มข้าวให้
ป้าอีนี่เนี่ยสีงามแท้
มงคลเมื่อคืนนะงาม
เออเมื่อคืนงามแท้สวยแท้
ผลมันก็อันนั้น
น้ำอ่อนแล้วเฮ้ย
เออมีเยอะอันนั้นเธอเอาน้ำ
น่ารักข้างเดียวมาเพิ่มมา
รักข้างสองรักข้างสองรัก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  รักข้างสองนะ
แม่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยเร็ว
เอาของมาไว้บ่ ไปแล้วเจ้า
น้องก็เยอะ
นิกกี้นิกกี้
นิกกินหรือยัง
นิกกี้
กินแล้ว
จำไม่ได้ นิกกี้ จำได้ไหมเอ
เอามะเขือมะเขือ่มากิน
ย กินแล้วไปกินแล้ว
กินเลย
อืม
กินเลยมะเขือมากินแล้ว
ไปกินเลยไปกินเลยไปกินเลยไปกิน
มึงแน่
อ๋อจานนั้นไหนคนไปแท้
32 รอบ คนดูแน่
นิกกี้
พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด
พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุด
ต่อไปก็เป็นวันเสาร์ แล้วก็ต่อวันอาทิตย์
ก็ไม่ได้เหมือนเดิม
กลับจำปาดงกอง
ก็ได้กลับไปจำปาดง
ค่อยมาใหม่
น้ำค่อย
นิกอย่า รังแกน้องเด้อจำได้ไหมนิก จำได้ไหมเอ
ผลมันยังหล่น่คือเก่าอยู่เนาะ
ย จำได้ไหมเอ่ยฮะ จำได้ไหมนิกกี้
มันแบบคือเดี๋ยวไม้เปื่อยนี่แหละไม้เปื่อยก็เปาะเกิบแล้วก็มันก็ดีมันก็ปูมา
มันเป็น
อาการมันเป็น
คนได้เลยเนาะ
เป็นเลย
อ้าวมันยังมาเห็นมันนะว่าไม่ได้เม็ดมันนี้
นี่มาลงน้ำนี่
ไป
มันนานมาหน่อยมันลงน้ำอยู่บ่
มันอยู่ในห้องแอร์มันไม่ลง
เออมันอยู่ห้องแอร์ตลอดเนาะ
บ่
มันอยู่ในห้องแอร์ตลอดมันก็มีหอน
มันแม่น้ำโซน
นิกกี้จำกันได้บ่
เธอเอาไปเถอะ
นิกกี้เอ๋ยจำกันได้บ่นิกกี้เอา
สาอะไร กินลูกกิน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 ลูกกิน
กินให้กิน อายาน มันเยอะเท่าอ่างอะไรเอง
มันอิจฉา มันขี้อิจฉาเอาอยู่เบิร์ดมือมือนี่นะ กระลิงกระเลิงก็คอยนะไป
บอก
เออ
ไปมันนี่กินมันนี่เข้าไปละ
กินเข้าไปแล้วนิกกี้เข้าไปแล้ว
เข้าแล้วออกบ่ได้นี่นะ
เออตอนเฮานะเฮาได้
แต่
จะออกลูก
เข้านะเข้าได้เข้านะเข้าได้เอาดังดันคือเดียวอันนี้
เมื่อนี้เขาเก่งไรไอแลนด์มาเสิร์ฟก็ไม่ได้นั่นกระดอมันหมอบเซอร์แบบนี้ แลนเฮาแลนออกก็เรามานอนอยู่ฮันก็แลนเฮาแลนออกเก่งจนเฮ้ยยานอีแล้วมันนี่ ยานนี้แล้วครับ
มันอ้วนคือมันอ้วนแหงบางแกบางนี้
โอ้น่ะละ
แอนให้เป็นนี้เราตัดกันนี้เรา
เบิ้งกินลูกกิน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 อิ่มหรือยังนะ
กิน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  ไม่ต้องกลัวแล้วพี่นิกอยู่ข้างใน นั่นไงพี่นิกอยู่ข้างในห้องแอร์แล้ว
มาพวกเดียวกันนะใช่ใช่
เอากันลืมข้าวแล้วมันก็ได้กันเยอะบุ
ชอบแซ่บ
นิกกี้อยู่ในห้องแอร์แล
รพีก่อน ลืม้ข้าว
วนิกกี้เอ้ย
เออ
นี่แม่ลืมข้าวแทนที่ระเบิดเพิ่มมาแล้วเห็นมาน้อยเข้าไปกินแล้วแทนที่ละลายมาน้อยออก
นี่
มันเพิ่มแล้วก็จะเป็นแค่อันขัน ดีลืมข้าว
ย่านเพลอมั้ง
อันนี้เราก็เพิ่นเนาะ
หลักมงคล <laughs> มันมงคลแห่งยานกว่าหมู่นะมันจนว่า
มันลืมครบ
เอามือครบหลายเถอะ
เออ มันจะกินเยอะมันก็มาคอยมูมูเข้าไป
บนซินกันทับไปนะ
นั่งลงนั่งลงนั่งเธอนั่งนั่งนั่งเออ เออเออ
แต่เมื่อคืนน่ะสีมันงามงามเนาะ
กิน มากินดีๆเฮ้ย
เวลานอนอยู่นั่นไป ปู่สบายทำไมนอนกิน
ก็บอกอยู่เดี๋ยวว่าไปกินเลยไปกินเลยเนาะ
กันเนอระว่างเด้อ เพราะมันยังเอาไปกินปกติหมาที่นี้มันไม่ค่อยกล้ากินเลย
ตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้าน ลุงช่างนะคะเนาะ ก็รอลูกมารับนะคะ ชมภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงจากเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ